มันจะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม นะครับ ถ้าเราเอาไม่ทันก็ใบของเขา จะแห้งแล้วก็กิ่งของเขา ตรงนี้นะครับก็คือจะแห้งเหี่ยวไปเลยก็คือจะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DEAW Channel นะครับในคลิปนี้ครับผมมีเคล็ดลับดีๆนะครับผมจะมาบอกกับท่านผู้ชมอยู่แล้วครับผมสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่เป็นมือใหม่นะครับสำหรับวิธีการที่เรา ทำยางชำถุงหรือว่ายางบัดดิ้งนะครับที่เราเพาะเลี้ยงไว้อย่างนี้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับหลายๆท่านนะครับผมจะเกิดปัญหากันเยอะนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดู เนี่ยครับจะให้ท่านผู้ชมดูครับ ก็คือเวลาเราเอายางชำถุงนะครับหรือว่าเรา ยางบัดดิ้งนะครับไอ้ตัวนี้ที่เรามาเลี้ยงไว้นะครับส่วนมากจะเกิดเป็นราน้ำค้างราน้ำค้างนี่ครับจะเป็นแบบนี้ใบของเขาจะเป็นแบบนี้ใบละลายแบบนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับมันสามารถแก้ได้หลายวิธีครับท่านผู้ชมนะครับเราจะใช้เป็น ยาป้องกันเชื้อราก็ได้ ยาป้องกันเชื้อรานี่ครับนี่เราจะทำการฉีดแบบนี้ครับท่านผู้ชมเขาก็จะเกาะใบแบบนี้ ยาป้องกันเชื้อรามันจะมีอยู่หลายยี่ห้อหลาย หลายแบรนด์นะครับท่านผู้ชมจะใช้ ตัวไหนก็ได้แล้วแต่ ในพื้นที่ของท่านผู้ชมถ้ามีนะครับแต่ในคลิปนี้ครับผมจะไม่แนะนำให้ท่านผู้ชมใช้ เป็นของยาป้องกันเชื้อรานะครับแต่คือผมจะมาบอกวิธีการป้องกัน นะครับป้องกันอาการเบื้องต้นเลยนะครับไอ้ตัวนี้คือจะสามารถช่วยได้เยอะมาก นะครับสำหรับวิธีการที่เราจะป้องกันพวกราน้ำค้างที่เกิดในใบยางแบบนี้นะครับ เนี่ยเพราะว่าถ้าถ้ามันเป็นแล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าเราเอาไม่ทันนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับเนาะ นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม นะครับ ถ้าเราเอาไม่ทันก็ใบของเขา จะแห้งแล้วก็กิ่งของเขา ตรงนี้นะครับก็คือจะแห้งเหี่ยวไปเลยก็คือจะเป็น เราก็จะ ต้นตัวนี้ก็จะเสียหายไปเลย นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ไอ้สีขาวแบบนี้นะครับท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับตัวนี้ครับผมจะไม่ใช่เป็นของ ราน้ำค้างนะครับจะเป็นของ ตัวยานะครับผมที่ผมมาฉีดป้องกันไว้ ป้องกันเชื้อราถ้าเราป้องกันได้ดีครับผมใบของเขาจะเขียวแบบนี้เลยนะครับแต่ก็มีบางต้นนะครับเพราะว่าบางที ใบที่เราฉีดไปเวลาเรารดน้ำไปเนี่ย ตัวยานะครับยังเกาะไม่ดี ก็จะทำให้ใบของ ยางชำถุงที่เรา เลี้ยงไว้ตรงโรงเพาะแบบนี้นะครับก็จะทำให้เกิด เป็นเชื้อราได้ โดยปกตินะครับท่านผู้ชมนะครับเชื้อรานะครับจะมากับอากาศนะครับไม่ว่าจะมากับลมกับฝน ยิ่งในเวลาฝนตกครับท่านผู้ชมนะครับหลังจากฝนตกเสร็จแล้วให้เราทำการฉีดน้ำล้างนะครับล้างใบเลย นะครับ ถ้าเราล้างไม่สะอาดใบก็จะเป็นแบบนี้ขนาดผมบอกท่านผู้ชมไปแบบนี้นะครับผมไม่ต้องฉีดนะครับ เนี่ยฉีดคือฉีดเช้าเย็นฉีดทุกอาทิตย์ครับ ทุกอาทิตย์ก็คือทุกตอนเช้านะครับ ใบจะเป็นแบบนี้ นะครับบางต้นก็โดนบางต้นก็ไม่โดนแบบนี้ นะครับอันนี้คือโดนยาไปแล้วเขาก็จะ เริ่มหายไปแบบนี้ นะครับ แล้ว เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับแนะนำวิธีการแก้อาการเบื้องต้นนะครับคือป้องกันเลยนะครับป้องกันอาการเบื้องต้น สำหรับ ต้นกล้ายางไม่ให้เกิดเป็นราน้ำค้างแบบนี้นะครับก็คือเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมนะครับ วิธีการ ที่เราป้องกัน ต้นกล้ายางนะครับผมที่เรามาเพาะเลี้ยงไว้ในเพาะแปลงเพาะแบบนี้นะครับวิธีการป้องกันแบบเบื้องต้นเลยนะครับ วิธีการง่ายๆเลยก็คือใช้น้ำนะครับน้ำแบบนี้ครับท่านผู้ชมก็คือน้ำประปาของเรานี่แหละครับวิธีการฉีดนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือผมแนะนำให้ฉีดช่วงเช้านะครับช่วงเช้าเลยเพราะว่านะครับผมพวกราน้ำค้างพวกเชื้อราต่างๆนะครับตัวนี้มันจะมากับทางอากาศหรือว่าทางของ น้ำฝนฝนที่ตกลงมาครับผมก็อาจจะเกิดเป็นของราน้ำค้างได้นะผมราน้ำค้างนะครับผมก็ ถ้า ในแปลงของเรารอบของเราครับผมมีราน้ำค้างอยู่หรือว่าสวนยางสวนอะไรต่างๆกันแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นราน้ำค้างนะครับแล้วก็เกิดจากเชื้อราตัวนี้ครับผมไม่ก็จะละอองนะครับ ก็จะปลิวมากับอากาศแล้วก็จะมาเกาะตรงนี้ครับท่านผู้ชมจะมาเกาะตามใบแบบนี้นะครับ ใบแบบนี้ก็ทำให้เกิดเป็น ตรงนี้เป็นราน้ำค้างได้เกิดเชื้อราได้วิธีการป้องกันแบบขั้นแรกเลยก็คือให้ท่านผู้ชมใช้น้ำฉีดนะครับปกติเราจะเราจะรดน้ำสองครั้งนะครับท่านผู้ชมรดน้ำคือช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับแต่คือช่วงเช้ามันจะมีพิเศษอีกนิดนึงเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือให้เราฉีดแบบนี้ครับ ฉีดน้ำให้เป็นละอองแบบนี้เลยฉีดไปที่แรงเลย เนี่ยครับฉีดไปแบบตรงใบของเขาเลยนะครับแต่ตรงในถุงยางตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับถุงยางแบบนี้เราก็รดน้ำปกติ นะครับ ก็คือรดให้ทั่วแปลงก่อน แบบนี้นะครับโดยนะครับในการรดน้ำครับท่านผู้ชม เราก็คือรดน้ำในถุงยางแบบนี้เราก็รดปกตินะครับ หลังจากที่เรารดน้ำจนทั่วแล้วนะครับเราก็คือทำการฉีดล้างใบ นะครับ แต่ตอนตอนเย็นนะครับผมไม่แนะนำนะครับท่านผู้ชมก็คือให้ท่านผู้ชมฉีดเฉพาะตอนเช้า นะครับแบบนี้เลย คือฉีดล้างใบแบบนี้เลย นะครับมันก็จะช่วยล้างนะครับ ช่วยล้างพวกละอองต่างๆของพวกราน้ำค้างต่างๆพวกเชื้อราต่างๆหรือว่าเชื้อราที่ลอยมากับอากาศมาเกาะที่ใบยางของเราแบบนี้นะครับก็คือจะช่วยได้ในประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ ถ้ามันเป็นเยอะนะครับ เราสังเกตดูแล้วว่าในแปลงของเรามันเป็นเยอะท่านผู้ชมก็ใช้ยาป้องกันเชื้อรานะครับ ที่ผมเคยแนะนำไปนะครับ ในคลิปก่อนหน้านะครับท่านผู้ชมก็ลองไปหาดูได้นะครับ ก็คือฉีดพ่นนะครับฉีดพ่นก็คือฉีดช่วงเช้านะครับท่านผู้ชม ฉีดช่วงเช้า แล้วก็ วิธีการฉีดนะครับ ที่ผมบอกท่านผู้ชมไปว่านะครับ เราฉีดช่วงเช้าก็คือหลังจากที่เรารดน้ำเสร็จนะจะจะยิ่งดีเลยครับผมเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าหลังจากที่เรารดน้ำเสร็จท่านผู้ชมสังเกตไหมครับ น้ำมันจะเกาะตรงใบ แล้วเวลาเราฉีดพ่นพวกยาเชื้อราต่างๆยาก็จะเกาะตรงใบตรงนี้นะครับ ผมก็คือจะ ได้ประสิทธิภาพดีกว่าเราฉีด โดยที่เรายังไม่รดน้ำนะครับ ส่วนวิธีตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นผม ไม่แนะนำท่านผู้ชมนะครับ ไม่แนะนำท่านผู้ชมเลยว่าวิธีการรดน้ำแบบนี้ให้ให้โดนใบแบบนี้ผมไม่แนะนำเพราะว่าใบของเขานะครับ ผมจะเกิดเป็นเชื้อราได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการจะฉีดล้างใบนี้ผมแนะนำให้ฉีดเป็นช่วงเช้านะครับ ผมจะเหมาะกว่านะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมที่เป็นมือใหม่นะครับหรือว่าประสบปัญหาอย่างนี้นะครับ ผมหาวิธีแก้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิธีที่ผมบอกไปตรงนี้ครับ ผมลองไปใช้กันดูนะครับ ได้ผลตอบรับยังไงคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ